We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 6 กันยายนนะครับ ก็มาพบกับวิเคราะห์ราคาฟุตบอลกับเฮียฮอนนะครับ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนฟุตบอลที่เฮียให้ไปก็แตกเต็มๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูงแรกสูงเต็มเกมหรือว่าบอลเต็งนะครับ แตกหมดทุกหน้านะครับ วันนี้นะครับเราจะมาลุ้นคู่ต่อไปกันนะครับ เป็นบอลยูฟ่าเนชั่นลีกเหมือนเดิมนะครับ เป็นบอลยูฟ่าเนชั่นลีกเหมือนเดิมนะ คู่ระหว่างนี้เลยครับ สวิตเซอร์แลนด์นะครับจะเจอกับเยอรมันนะครับ ก็หล่อเซียนก็บอกว่าให้รองสวิตนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเฮียต้องไปดูสถิติแล้วก็ราคาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติของทั้งคู่ก่อนนะ สถิติของทั้งคู่นะครับ4เกมล่าสุดนะครับ กลายเป็นเยอรมันนะครับดูดีกว่านะครับ ชนะไป3เกมแล้วก็แพ้ไป1เกมนะเกมที่แพ้ก็คือเกมล่าสุดเมื่อปี 2012 นะครับ ก็ประมาณ 10 ปีที่แล้วนะครับ ประมาณ 10 ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับคู่นี้ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยนะครับ เกมนั้นก็สวิตเซอร์แลนด์ชนะเยอรมันไป5-3นะครับ ยิงไปเยอะมากนะครับ ส่วนสกอร์สูงแรกของทั้งคู่นะครับ เวลาเจอกันนะ ก็ 3 จาก 4 เกมล่าสุดก็แตกนะครับ โดยเฉพาะ 3 เกมล่าสุดนะครับ แตกเรียงกันมาเลยนะ ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมก็เช่นกันนะครับ 3 จาก 4 เกมล่าสุดก็แตกนะ ส่วนสถิติของเจ้าบ้านอย่างสวิตเซอร์แลนด์คืนนี้นะครับ สวิตเซอร์แลนด์ 5 เกมล่าสุดนะครับ ชนะ 3 นะครับ แล้วก็แพ้ไป2นะครับ โดยเฉพาะนัดล่าสุดนะครับ แพ้ยูเครนไป2-1 เมื่อปีที่แล้วนะครับ ปี 2020 นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าลุ้นอยู่มากนะครับ สวิตเซอร์แลนด์นะครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูสกอร์สูงแรกนะครับ 3 จาก 5 เกมล่าสุดนะครับ บินแตกนะครับ โดยเฉพาะบินล่าสุดนะครับ ก็ยิงกันไปครึ่งแรกถึง 2 ประตูนะ แล้วก็มาแตกสูงเต็มเกมด้วยนะครับ ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ 2 จาก 5 บินล่าสุดแตกนะครับ ต้องบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ดูยังไงก็ยิงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามีเกมที่ยิงเยอะอยู่นะครับ ชนะไป6-1นะครับ เพราะฉะนั้นครับบอลคู่นี้นะครับถ้าดูสถิติแล้วค่อนข้างจะเล่นยากอยู่พอสมควรนะ เดี๋ยวเราไปดูสถิติของฝั่งเยอรมันกันด้วยนะครับ เยอรมันนะครับ เกมล่าสุดในบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ก็เสมอสเปนไป1-1นะครับ ส่วนสกอร์สูงแรกของเยอรมันนะครับ 3 จาก 5 เกมล่าสุดก็แตกนะครับ ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ ก็ 4 จาก 5 เกมล่าสุดก็แตกนะครับ เกมล่าสุดที่เจอสเปนนะครับ คืนนั้นนะครับเฮียก็ให้รองสเปนไปนะก็สรุปว่าแตกไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาของคู่นี้นะครับ เพราะว่าคู่นี้นะครับ อันดับโลกไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้กลายเป็น เยอรมันต่อที่ครึ่งลูกนะครับน้ำ83นะน้ำ83แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับเป็นทีมรองนะก็น้ำ93นะครับน้ำแดง93ถ้าดูจากราคาน้ำตรงนี้นะครับต้องบอกว่าน้ำ83นะค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับค่อนข้างจะโอเคอยู่เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเห็นราคาน้ำอย่างนี้นะครับแล้วก็สถิติของทั้งคู่ด้วยนะก็ต้องบอกได้คำเดียวว่าบอลเต็งนะครับขอไปเยอรมันนะครับขอไปเยอรมันแล้วก็ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะครับน้ำ98นะ ต้องบอกว่าเสี่ยงมากนะครับน้ำ98นะแต่ว่าราคาสกอร์ต่ำนะครับก็น้ำ86ก็ค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ ส่วนอีกราคาหนึ่งนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะก็น้ำสวยนะครับน้ำสวยเลยนะเพราะฉะนั้นครับสกอร์สูงเต็มเกมนะ2ลูกควบ2ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกครึ่งนะครับกดได้เลยนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกครึ่งนะครับกดได้เลยนะครับส่วนมาดูสกอร์สูงแรกกันนะครับ สูงแรกเปิดมาที่1ลูกน้ำ97นะครับน้ำ97น้ำแดง97เลยนะค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับแต่ก็น่าลุ้นนะครับแล้วก็มีราคาครึ่งควบลูกด้วยนะเพราะฉะนั้นนะครับ คืนนี้นะครับสกอร์สูงแรกเนี่ยจะขอไปที่สกอร์สูงนะครับสกอร์สูงครึ่งควบลูกแล้วก็1ลูกนะสรุปว่าบอลเต็งนะครับคืนนี้เฮียขออยู่ฝั่งเยอรมันนะครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ2ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับกดได้นะครับส่วนสกอร์สูงแรกที่ครึ่งควบลูกแล้วก็1ลูกนะครับกดได้เหมือนกันนะใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับกดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ รับรองว่าในกลุ่มนะครับเราแจกบินบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับไม่พลาดแน่นอนนะครับไม่พลาดแน่นอนนะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ